สวัสดีทุกคน บรรยากาศยามเย็นหลังบ้าน ทำอะไรอ่ะ กินหญ้าเหรอ หญ้ามันมีหนามป่ะอันนั้นอ่ะ ลูกหมู ลงไปไม่ได้ ไปลงทางนู้นสิ ความพยายาม ไปไหนอ่ะ ไปแล้ว ไปไหน เอาไปหาใครอ่ะ หนีออกจากบ้านไปแล้ว ต้นมะลิ มะลิกับป้าต้อย มะลิสิบต้น สิบเอ็ดต้น สิบเอ็ด ทั้งหมดสิบสี่ต้น ย้ายเหรอแม่
อืม ดินหลุดด้วยเลย หลุดมาสองปั้นไม่รู้จะรอดปะ มันไม่โตเพราะว่าดินมันเหนียวแน่เลย มันเหนียวอย่างนั้นนะปอ
รากมันเดินไม่ได้
อุ้ยมันแฉะเลยไม่เห็นนี่
อะไรอุ้ยอ้ายแม่ โอ้โห ดูรองเท้าป้าต้อยดิ เออ
ดินมันคงแฉะแบบนี้
ป่าหลังบ้าน ต้นไม้เป็นร้อย หมูหนีออกจากบ้านไปแล้วแม่
เดิน
อันนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่ใหญ่อุตส่าห์เดินมา
ขึ้นมาแล้ว
วนอยู่แค่นั้นก็จะไปเห็นอะไรแล้วก็กลับเข้ามา แล้วแม่ก็เห็นเดินเข้าไปนู้นจะไป พาไม่ใหญ่ป่ะ
อ่ะแล้วเดินตามกันแล้วเดินตามกันแล้ว ลุงรอหลานด้วย เอาลุงดำรอหลานด้วย ลุงดำก็รดน้ำต้นไม้จังเลย ลุงดำรดน้ำต้นไม้จังเลย ไปไหนดำ ไปไหน เอาหลานไปปล่อยอีกแล้วดู สะเดา นี้ กระท้อน อะโวคาโด ไปไหนอะแม่ พอแล้วไง
ต้นเดียวแม่จะเอาจอบไปฟัน
ดินไหนอะ
รถสองต้นปล่อยมันไหนอันนี้
นั่นแหละสองต้น
ปล่อยไปย้ายสายยาง
เมื่อกี้แม่เห็นตุ๊บตับกัดกัดไอตัวเล็กปะ
ไม่เห็นเหมือนกันหรอกแต่เห็นแล้วว่าตุ๊บตับเดินมาแล้วมันก็เลยก็ลอง
ไม่รู้มันกัดทำไม ไม่รู้จะกัดทำไม
มันไป
ไอตัวเล็กจ่อยเลย
เดินตามลุงดำดีกว่า ปลอดภัยไร้กังวล ปล่อย เราลดน้ำเยอะเกินไปเราแฉะ เนี่ย แฉะ เดี๋ยวเอาอ่างมาตั้ง กระบอกมาตั้ง
โอ้โห ไปไหนกัน โอ้โห ไปไหนกัน โอ้โห โอ้โห ไปไหนกันน่ะ
น่ารักจังเลย
โอ้โห
น่ารัก
เหมือนกันยังก็แกะ เออ ดีใจไหมอ่ะ ดีใจไหมลุงดำ
แกะค่ะแกะ
โอ้โห เออ มาแล้วช่วยแม่แล้ว มาแล้วมาช่วยแม่แล้ว ลงไปเลย เออ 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 ไม่ได้ฟันหรอกดินอ่ะ มันชอบ มันสนุก เข้าบ้านแล้วเหรอลุง แม่ไม่เอาข้าวให้พวกนั้นยัง
ไอ้โถไอ้โถมาตัวเดียว
ให้แล้วไง
ไอ้โถไปตัวเดียว
อุ้ย เย็นไหม โอ้ย เย็นดีจังเลย เจอแล้ว เจอที่นอนแล้ว อุ้ย เย็น แล้วอย่างนี้จะเล่นอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่ลุกแล้วมั้งเนี่ย เออ นอนเลย เนี่ยมันเย็น <laughs> ดูดิ มันโถ กินดินไปแล้ว กินดินไปเลย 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 ไปไหน
เอากระติกมาโกยดินไอ้
ว้าย
ผสม
บ๊ายบาย